ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับแม็กอีกแล้วในช่อง Bigmac Channel นะจ๊ะ โอเค วันนี้นะครับตามชื่อคลิปเลยนะ เราก็จะมาเปิดกระเป๋าของแม็กกันนะว่าแม็กเนี่ยพกอะไรไว้ในกระเป๋าของแม็กบ้างนะครับ เวลาออกไปข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแม็กก็เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งเว้ย คือแบบไม่สามารถที่จะออกไปจากบ้านอะตัวเปล่าได้อะคือจะต้องมีกระเป๋าแบบไม่กระเป๋าสะพายกระเป๋าเล็ก ๆ หรือก็ต้องมีกระเป๋าหิ้วอะไรสักอย่างหนึ่งอะติดตัวออกไปนอกบ้านเว้ย วันนี้ก็เลยจะมาเปิดกระเป๋าให้ดูกันนะว่าแม็กเนี่ยพกอะไรออกไปนอกบ้านบ้างนะ ในแต่ละวันที่แม็กออกไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันที่กระเป๋าของแม็กก่อนเนาะ อันนี้ก็คือกระเป๋าของแม็กนะครับ เป็น Loewe Pastel Bag นะ เป็นไซส์ small นะครับ คือเขาจะมีทั้งหมดแบบหลายไซส์มาก
มีแบบ mini small แล้วก็ medium แล้วก็ large นะ
ก็คือแบบเยอะมาก แต่ว่าแม็กก็เคยใช้แบบ medium มาแล้ว แต่มันใหญ่มากเลยอะคือแบบแม็กสูง 165ไงพอเวลาถือปุ๊บมันแบบแทบจะลากพื้นแล้วอะคือแบบมันใหญ่อะไรเงี้ย แต่ว่าไซส์ small มันค่อนข้างเข้ากับตัวแม็กนะ อันนี้ก็คือสามารถที่จะแบบถือ top handle ได้นะ แบบนี้คล้องอย่างนี้ได้ หรือว่าจะ cross body ก็ได้เช่นเดียวกัน มันก็แบบ multi function อะเราก็เลยชอบใบนี้มากๆนะ จะเปิดดูด้านใน คือด้านในก็แบบของแบบ เนี่ย ก็แบบค่อนข้างจุนะ คือแม็กก็มีซื้อตัวแบบดันทรงกระเป๋าไว้ด้านในด้วยนะ เพื่อให้มันแบบไม่เสียทรงเนาะ เดี๋ยวจะมาเริ่มดูของกันเลยว่าด้านในเนี่ยแม็กพกอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะก็เอาง่ายๆไปก่อน ก็คือกระเป๋าตังค์นะ แม็กก็พกแบบอันนี้ใช้มาแบบนานมากๆแล้ว ซื้อตั้งแต่แบบไป work and travel ที่อเมริกานะ แล้วก็ซื้อโค้ชมาหนึ่งใบ แล้วก็แบบใช้นานมากประมาณแบบ 4-5 ปีได้แล้วอะแต่มันยังแบบยังสภาพโอเคอยู่เลยอะอันนี้ก็จะแบบมีบัตรต่างๆ มีแบบบัตรประชาชน มีเงิน ตอนนี้มีอยู่ไม่กี่ร้อย โอเค ก็แบบพกสบายดีนะ แม็กก็ไม่ชอบใช้ใบที่มันยาวอะไรเงี้ย คือใช้ใบสั้นๆอะไรเงี้ย ก็คือจบหาของง่ายด้วยนะ อย่างที่สองนะ ก็สิ่งที่จำเป็นมากจริงๆ ก็คือโทรศัพท์มือถือจ้า ถืออันนี้เป็น Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะจ๊ะ แล้วแบบใหญ่มากๆอ่ะ คือก็สามารถยัดลงไปในกระเป๋าแม็กได้อยู่นะ ก็คือยัดลงไปได้ นี่ อยู่ข้างในเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นสิ่งที่ต้องมาคู่กับมือถืออีกนั่นแหละนะคะ ก็เลยเป็นสายชาร์จแล้วก็ power bank นะจ๊ะ สายชาร์จอันนี้ก็แบบว่า 2 เมตรได้นะ อันนี้มันยี่ห้ออะไรวะ เนี่ยแม็กก็อ่านไม่ออกอะเดี๋ยวเขียนให้ดูแล้วกัน <laughs> ยี่ห้อ Baseus หรืออะไรสักอย่างนะ ก็คือเป็นสายที่ดีมากชาร์จเร็วด้วยนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็น power bank นะ ซึ่งอันนี้มันก็มาติดสติกเกอร์ Toy Story ให้มันดูแบบน่ารักอะไรอย่างนี้ ต่อไปนะจ๊ะ เวลาแดดแรงๆเนาะเราก็จะต้องมีเผื่อไว้นั่นก็คือแว่นตากันแดดนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นซองที่แม็กซื้อมาแบบจากในแบบ Shopee มันน่ารักดีนะ นี่ แล้วก็เปิดออกมาอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นแว่นตา อันนี้เป็นแว่นตายี่ห้อ Carolina แบบไม่แน่ใจมันอ่านว่าเรมเก้หรือเปล่านะ มันร้านเขาจะอยู่ตรงสยามเซ็นเตอร์นะ ตรง หน้าเอแลนด์อ่ะ มันจะเป็นร้านแบบร้านแว่นตาแม็กว่าของเขาค่อนข้างคุณภาพดีนะ อันนี้แม็กใช้มาแบบ 2-3 ปีได้แล้วอะอันเนี้ย ราคาก็ประมาณแบบอยู่ที่แบบหลักพันนะพันสองพันอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบมีโปรแบบแถม1ลด 50% อะไรต่างๆ คือแบบ ดี มันเป็นแบบแว่นตาที่ค่อนข้างโอเคนะ ก็จะเป็นทรงแบบราวคล้ายๆกับ Ray-Ban อะไรเงี้ย ก็ใส่ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นแป้งแล้ว ก็คือแป้งอันนี้แม็กก็ใช้แบบแทบทุกวันเลยนะ เวลาแบบไม่ต้องการที่จะทารองพื้นหรือไม่ต้องการที่จะแบบหน้าแน่นมากเกินอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างปกปิดพอสมควรเนาะ อย่างวันนี้ก็คือใช้อยู่ ไม่ได้ใช้รองพื้นเลย ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะ อันนี้เป็น sixtory นะจ๊ะ Skin Powder Foundation Lasting Cover UV Compact อันนี้แม็กใช้สีเบจนะ เบอร์ 20 ต่อไปก็จะเป็นนี่ แม็กพกไว้แบบ 3-4 ซอง ทุกคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร มันคือที่เช็ดทำความสะอาดพวกแบบแว่นจอมือถือ อะไรที่เป็นกระจกอะไรต่างๆ คืออันเนี้ยเช็ดได้ แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ เพราะว่าเขามีส่วนผสมแบบพวกแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ด้วยนะ อย่างสุดท้ายนั่นก็คือ แทนแทน มันไม่ใช่ลิปสติกนะจ๊ะอันนี้ มันคือ Lip Rescue Tinted Balm นะ อันนี้เป็น item ตัวใหม่ที่แบรนด์ sixtory เขาเพิ่งจะออกมานะ สดๆร้อนๆเลยอันนี้นะจ๊ะ ก็เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะทุกคน อันนี้แม็กใช้สี Rose Riviera นะ แต่วันนี้ยังไม่ได้ทานะ เดี๋ยวจะลองทาให้ดูกัน มันจะเป็นลิปเหมือนลิปมันนะทุกคน คือแต่ว่ามันมีแบบสีของ tint ติดเข้ามาด้วยนะ คืออันนี้มันช่วยให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากนะ คือแม็กก็เคยใช้ตัวที่เป็นตัวเก่าของเขาอะที่เป็น Lip Rescue ปกติอะที่เป็นแบบว่า อย่างเงี้ย เป็นแบบใสๆแบบว่าเป็นสีขาวๆเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มีสีอะไรนะอันนี้ เขามีพวกแบบ olive oil แล้วก็วิตามิน E ด้วยนะ มันก็จะทำให้แบบล็อกความชุ่มชื้นให้อยู่บนปากของเรานะ แล้วก็ไม่ทำให้แพ้ไม่ระคายเคืองนะทุกคน แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของพวกแบบ bee wax ต่างๆอะไรเงี้ย คือรับรองได้ว่าไม่แพ้แน่นอนนะจ๊ะ แบรนด์ sixtory นะครับ ก็ได้ออกตัวนี้มานะ เป็น Tinted Balm นั่นก็คือแบบว่ามีสีเจือเข้าไปในสูตรเดิมของเขาอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นสีที่แบบค่อนข้างใช้ง่ายนะ มันจะไม่ใช่ลิปสติกที่ทาไปแล้วแบบกลบสีปากเรามิดอะไรเงี้ย แต่ว่า มันจะเป็นสีที่แบบจางๆเนาะ เดี๋ยวแม็กจะสวอชสีให้ดูก่อนเนาะ โอเค อันนี้เดี๋ยวแม็กจะเริ่มทาตัวนี้ก่อนละกันนะจ๊ะ เป็นสี Rose Riviera เนี่ยสีมันจะประมาณเนี้ย คือไม่ได้แบบฉูดฉาดอะไรมากมายนะ มันก็จะเป็นสีแบบออกชมพูชมพูเนาะ แล้วก็ทำให้ปากเราแบบชุ่มชื้นเงางามสุขภาพดีมาก โอเค ต่อไปจะลองเป็นสี Berry Bay นะทุกคน ก็จะเป็นสีที่ออกแดงขึ้นมากว่าเมื่อกี้อีกนิดนึง
I've been held up in this city for a while due to the rain.
เนี่ยสีก็จะประมาณแบบนี้ มันจะคล้ายๆลิปสติกนะ แต่ว่าสีมันจะไม่ได้กลบสีปากเราจนแบบสีปากเดิมเราหายไป คือมันจะเห็นเป็นแบบสีปากเราด้วย แล้วก็มีสี tint อันเนี้ยเจือจางเข้าไปนะ
That wasn't meant to be a joke.
ต่อไปนะจะเป็นสี Coco Canyon นะ อันนี้ก็จะเป็นสีออกแบบ nude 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 น้ำตาลน้ำตาลนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะลองทาให้ดู แม้ว่าคนที่แบบมีสีปากคล้ำอะไรเงี้ย หรือว่าผิวสีค่อนข้างแบบสีน้ำผึ้งหรือว่าเข้มขึ้นเนี่ย แม็กว่าเหมาะกับสีนี้มากๆนะ มันเป็นสีออกแบบ น้ำตาลน้ำตาลแดงๆนิดนึงอะ โอเค ต่อไปก็คือเป็นสีสุดท้ายแล้วนะ ชื่อว่า Peach Pear อันนี้จะเป็นสีแบบ ออกส้มเลยนะทุกคน โอเคก็คือจบไปสำหรับ What's in my bag ของ Mac นะจ๊ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Bigmac Channel ด้วยนะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า วันนี้ บาย